สวัสดียามเช้าครับทุกท่านครับ วันนี้
มันจะวัน
วันพุธ
มาวันพุธครับ พันย่างบ้านกันครับหัวหน้าครับ
วันนี้สหายผมก็มาหาแต่เช้า
ครับ
พอดีผมกำลังทำกับข้าวกินผมก็เลย
ย่างพุธเป็นลม
เชิญเขากินข้าวด้วย
ครับ
ชวนเขากินข้าวด้วย
ครับ
<laughs> กลัวเขาเป็นลมเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปกึบกับเนี่ยถามว่ายังไม่กินข้าวเลย
ครับ ครับขอเป็นห่วงอ๋อ
ก็เลยจัดให้ซะหน่อยวันเนี้ย
ครับ
กับข้าวก็มีเนี่ย
ครับ
ปลาทู
ไม่จะกินไว้วันละวันนะ
แล้วก็น้ำพริกนี่คุณเอากิน จิ้มมะเขือเนี่ยแจกกินเลย
อ๋อครับ ครับ
พอดีผมทำ กินข้าวแล้วก็
ครับ
ให้เขาช่วยถางหญ้านิดหน่อย
ครับ
ถือโอกาสเลี้ยงข้าวเขาไปพอดีเพราะว่าเขาไม่เคยกินข้าวเลย
ครับ
โอ้โหถามแล้ว มีแต่ กึบกับอย่างเดียวตั้งแต่เช้า
ครับกินแล้วครับกิน เราได้ไปลง
สมัยผมกินน่ะ พอกินเหล้าเข้าไปแล้วมันก็ ไม่หิวอ่ะไม่หิวข้าวอ่ะ
อ๋อครับ
จนผลพอหนักๆเข้า ผลตามมาก็
ครับ
เนี่ย
ป้าห้องแห้งครับหัวหน้าเตือนแล้วหัวหน้าครับ
ไปก่อนเลย
ครับ
กระเพาะ
เตือน
ลำไส้
ครับ
<laughs> กินไม่ได้เลยเพราะว่าผมกินข้าวเวลาผมกินข้าวแล้วผมกินเหล้าแล้วไม่ค่อยกินข้าวไงกลับไม่ค่อยกินด้วย ซัดแต่เหล้าอย่างเดียว เหล้าก็กินแบบโอ้โหถ้าไม่เพียวก็แบบ on the rock ผสมน้ำแข็งอ่ะ ผมไม่กินโซดา วันนี้ก็เลยให้เขากินข้าวหน่อยหนึ่ง กินแบบอร่อยอร่อยเลยเนี่ยแกมะเขือกินด้วยเนี่ยนะนั่นน่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
เนี่ยแจ่วอะไรไม่รู้เนี่ยผมซื้อมา อร่อย แต่ผมกินเผ็ดไม่ได้ไง
เออแม่นะครับ ผมรู้จักครับ
เนี่ยมันเป็นเพราะอย่างเงี้ย
กินแล้วมันแสบคอครับ
ผมก็เลยแบบ
ครับ
กินไม่หมดสักที อยากกินแบบว่านั่นนะแต่ว่ามัน
หัวหน้าลองเพลงกระเทียมครับเมื่อวาน
เขาทำเผ็ดมาก
วัดหัวหน้าลองเพลงมาครับ
วันนี้แหละวันนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อครับ
เพราะเมื่อวันก่อนนะฝนมันตกมาแต่ว่ามันก็ตกไม่แรงหรอกแต่ว่ามันตกนานอยู่ มันก็เลยชุ่มฉ่ำไปหน่อยนึงเนี่ย ผมไม่ต้องรดน้ำต้นไม้
ครับ
ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ประมาณสัก3 วันได้ <laughs> ประหยัดน้ำไปอีกเพราะว่าไม่งั้นมัน ผมรดทุกวันนะ รดน้ำต้นไม้ทุกวัน แผ่นดินได้ชุ่มฉ่ำนะโอ้มันร้อนมากเหลือเกินไม่ไหวปีนี้ทำสถิติแบบร้อนแบบ ที่อุดรนะผม44 องศานี่ถือว่ามัน เขาคาดการไว้ว่าอีก30 ปีข้างหน้าเนี่ย อุณหภูมิจะสูงถึงประเทศไทยเราเนี่ย อยู่ที่70กว่าองศานะ
อืม
ถ้าเป็น
ได้ยังคำสั่งว่า
ถ้าเป็นแบบเนี้ย
เรื่องหัวหน้าอยู่ครับ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยไปตลอดอ่ะ
ท่าน ก็รู้จัก
ท่านคิดดูแล้วกันว่าอุณหภูมิตอนนั้นนะมันจะ70องศานะคนจะอยู่ยังไงอ่ะ
โอ้ยร้อนอาบไม่อาบน้ำครับ
อาจจะปรับตัวเหมือนสัตว์บางชนิดน่ะ
ครับ
มีหางงอกออกมา มีเขางอกออกมาเพื่อบังความร้อน
ผมน่าจะไม่เมื่อเลยครับ
<laughs> กินหมดเลยนั่นน่ะ คุณกินหมดแล้วผมตักให้คุณน่ะ
โอ้หัวหน้าครับเป็นไรครับ
ถือว่าตักว่าน้อยแล้วนะ เพราะว่า ก็ เดี๋ยวต้องกินเหล้าไง ก็ คุณก็ กินเนี่ย นิดเดียวมันไม่เยอะหรอก
งั้นเรายังไงนะครับหัวหน้าครับมาครับ
โอเคโอเคกินให้หมดเลย ไหนครับสหาย